ชีตาลีลาประกอบผลงานเพลงสวยสดงดงามตรงนี้จากน้องๆนางรำสาวสวยสองทีมงานในค่ำคืนนี้ครับผม โดยทีมงานแรก น้องโบนภาพร สนใจติดต่อการแสดงได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด สอง สอง เจ็ด สี่ เจ็ด บริหารงานโดยคุณโบ และอีกหนึ่งทีมงานครับผมเพชรโสภาดาวรวมใจ สนใจติดต่อการแสดงได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า แปด เก้า แปด หนึ่ง สาม บริหารจัดการโดยเจ๊แดงครับ สวยไหมจ๊ะคุณพี่ สวยสวย เอ๊ะ
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเรียนเชิญทุกๆท่าน ได้มาพบและสัมผัส กับบรรยากาศการแสดงสดด้านหน้าเวที ในรูปแบบรำวงย้อนยุคเพชรบุรี กับพวกเราวงดนตรี มังคุดเพชร โปรโมชั่น
รำวงบ้านฉันครับผม
ครับคืนนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะฮะผู้ติดต่อประสานงานให้กับพวกเรานะครับกับท่านผู้ช่วยหนุ่มนาใสนะครับขอขอบคุณสำหรับความไว้วางใจกับพวกเราทีมงานครับ ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวกันไว้ด้วยนะครับผมสนใจติดต่องานได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า สอง ห้า เจ็ด ครับบริหารงานโดยเฮยุ่นมังคุดเพชร
รำวงบ้านฉันครับผม
ช่วงนี้พวกเราขออนุญาตรำถวายมือให้กับครูบาอาจารย์นะครับ สาธุ สาธุ สาธุ
สิบนิ้วพนมคมนมัสการคุณครูท่านสารพันพร่ำสอนนาฏศิลป์ลิเกละครย้อนยุคเก่าเก่าที่พวกเราขับขานเรื่องสายและเครื่องหนังตั้งแต่ครั้งโบราณโบราณพวกเราลูกหลานได้สืบสานเรียนกันไป เพราะเป็นละความรู้เรื่องนาฏศิลป์ยิ่งใหญ่ พวกเราเรียนไว้เพื่อใช้ทำการแสดง ลูกขอน้อมนำรำถวายมือถือว่า เจตนาลูกๆนี้ไหว้พ่อครูทุกท่านที่มีฤาษีนั้นทั้งร้อยแปดองค์เลยนะ อีกทั้งครูพักลักจำที่ว่า ประสิทธิ์ประสาวิชาความรู้ใหม่ เป็นนาฏศิลป์ร่ำเรียนที่ยิ่งใหญ่ พวกเราเรียนไว้เพื่อใช้เลี้ยงครอบครัว ผิดพลาดพลั้งไปก็ขออภัยเถิดนะ ลูกนี้จะขอรำให้พ่อชม ชมแล้วให้พ่อให้พรด้วยนะ ทุกคนมีค่าให้ชื่นชมรำเรียนเพลงไว้ให้คลายคืนคม จะนำให้ชม ด้านหน้า เวที ลูกขอน้อมนำรำถวายมือเธอว่าเจตนาลูกๆนี้ไหว้พ่อครูทุกท่านที่มีฤาษีนั้นทั้งร้อยแปดองค์เลยนะ อีกทั้งครูพักลักจำที่ว่า ประสิทธิ์ประสาวิชาความรู้ใหม่ เป็นนาฏศิลป์ร่ำเรียนที่ยิ่งใหญ่ พวกเราเรียนไว้เพื่อใช้เลี้ยงครอบครัว ผิดพลาดพลั้งไปก็ขออภัยเถิดนะ ลูกนี้จะขอรำให้พ่อชม ชมแล้วให้พ่อให้พรด้วยนะ ทุกคนมีค่าให้ชื่นชมรำเรียนเพลงไว้ให้คลายคืนคม จะนำให้ชมด้านหน้า เวที
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปีละขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปีละขอให้รวยขอให้รวย งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆใครมีลูกยิ่งลูกชายให้ว่านอนซ้อนง่ายยิ่งด้วยเงินทองให้เต็มห้องเต็มหอและถ้าไม่พอก็ขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใสให้ทุกจงโยกโศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยคอยรวยคอยรวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปีละคอยรวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปีละคอยรวยขอให้รวย
รำวงบ้านฉันครับผม
ชาวนาขอให้รวยใหญ่ ชาวไร่ก็ให้รวยด้วยปวงภัยอย่าได้แผ่วผ่านให้พ้นผ่านให้แรงบุญช่วยงานหลวงให้เพิ่มขั้นไม่ขาดงานราชก็ขอให้ไปได้สวยมาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและไม่ลืมสองเท้าติดมือก็มาด้วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปีละขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปีละขอให้รวยขอให้ รวย
กราบนมัสการนะครับพระเดชพระคุณนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดสำโรงนะครับแล้วก็ท่านกราบสวัสดีทางด้านของแขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับนะขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศในงานค่ำคืนนี้ด้วยนะครับกับทางด้านของงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อรอมเกตกรรมนะครับนะผู้ร่วงลับนั่นเองนะครับโดยทีมงานคณะเจ้าภาพของค่ำคืนนี้นะครับกับทางด้านของคุณรุ่งนภาบุญพ่วงนะครับคุณสมชายบุญพ่วงนะครับนั่นแล้วก็ทางด้านของคุณแม่เพื่อมเกตกรรมนะครับพร้อมโดยลูกๆกันเองนะครับนะก็รู้สึกว่าน่าจะเสร็จพิธีด้านในเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ